เคทุกคน วันนี้ ก็มาอยู่กับช่อง smart.com นะครับ วันนี้เราจะมาเล่นรูบิคที่หนืดที่สุดของผมนะครับ ที่มีเลยนะครับ จริงผมมีอยู่2ลูกที่หนืดนะครับ แต่พี่ก๊อฟเอาไปฝึกนะครับ แล้วก็ลูกที่ลื่นๆของผมอันละ100อ่ะพี่ก๊อฟก็เอาไปฝึกเช่นกันนะครับ นี่เราก็จะมาเล่นลูกที่หนืดมากๆครับ ว่าผมจะทำเวลาได้กี่นาทีสักกันนะครับ เวลาผมก็น่าจะ50วิหรือเปล่าก็ แน่ใจ ไม่แน่ใจเลย เดี๋ยวตอนเย็นผมก็จะมาพัฒนาช่องเริ่มทำคลิปแล้วนะครับ โอ้ติดเยอะมากผมบอกเลย โอ้ ใครที่เล่นรูบิคนี้ครับ เปลี่ยนรูบิคเถอะครับ ถ้าคุณอยากทำเวลาให้เร็วขึ้นนะครับ ผมแค่อยากรู้เวลาของตัวเองครับ ว่าผมจะทำได้เท่าไหร่ คือผมเล่นจนชินแล้วไง ผมก็มาลองเล่นรูบิคหนืดๆบ้าง โอ้โห ตึงเครียดสถานการณ์ที อันนี้เป็นรูบิคที่หนืดนะครับ แต่ถ้าผมเล่นรูบิคที่เร็วๆก็จะได้ เยอะอยู่นะครับ คือหนืดมากๆ ราคา 45 บาท ครับ แต่หนืดจริงครับ แรกๆผมก็เล่นลูกนี้นะครับ ทุกคนว่าก่อนที่จะมาเล่น เป็นลูกปัจจุบันนะครับ ก็เล่นลูกนี้มาก่อนนะครับ โอเค เวลาของผมในตรงตัวก็คือ1นาที 6.305 นะครับ ก็ยัง1นาทีนะครับ ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้ครับ มีแค่นี้ครับ